ศึกษาที่ ยังทำไม่ได้นะครับ ดูนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้นะครับ ก็ อย่างแรกคือคุณต้องเปิดไฟล์ทั้งหมดที่คุณเตรียมมาก่อน นะครับ ไฟล์ทั้งหมดที่มีนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเจ้าตัว Iron Man ก่อน นะครับ Iron Man เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการตัด background ออกนะครับ ก็ ที่พวกเราใช้กันบ่อยๆ นะครับ ที่พวกเราใช้กันบ่อยๆ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว Quick Selection Tool นะครับ Quick Selection Tool ตัวนี้นะครับ นี่ Quick Selection Tool หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ยังไง ใช้ โดยการ เข้าไปซูมนะครับ กด Space Bar Control คือการ zoom in นะครับ Space Bar Alternate คือ zoom out นะครับ Space Bar เฉยๆ คือรูปมือสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูงานของเราได้ นะครับ ทีนี้นะครับ พอเราใช้เจ้าตัวQuick Selection เนี่ยนะครับ มันจะเหมาะกับการที่เราใช้กับ Background นะครับ กับตัวโมเดลเนี่ยที่มันแตกต่างกัน นะครับ ก็ การปรับ brush size ให้มันเหมาะสมกับงานก็คือนะครับ จะย่อ brush size ก็คือกดบอใบไม้ นะครับ หรือปีกกาเปิดนะครับลอลิงนะครับ ขยาย brush size คือปีกกาปิดนะครับนี่คือ shortcut ของการ ปรับ brush size
ไม่ใช่หนูตัดของหนูอยู่
อ๋อโอเค เห็นแบบผมนึกว่าผมสอนไม่ดีหรืออะไรมา โอ้ยเฮ้ยอย่างงี้ ตกใจไงตกใจ ต่อ นะครับ ก็ นี่กดเข้าไปนะครับ เลือกใช้ อย่าเอาตัวเลขบวกนะครับ อย่าเอาตัวบวกเนี่ย อย่าเอาตัวบวกเนี่ยมาเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ หรือจุดอ้างอิงนะครับ เราใช้เฉพาะวงกลมเท่านั้น นะครับ อย่างตัวบวกตัวนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าจุดศูนย์กลาง ตัวบวกมันหมายถึงว่าเรากำลังเพิ่มไปทีละ selection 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 ไป นะครับ เจ้าตัวบวกคือเพิ่มนะครับ ถ้าเรากด alternate นะครับ ค้างไว้จากบวกมันจะกลายเป็นลบ นะครับ มันคือสัญลักษณ์ที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะลบ selection หรือเพิ่ม selection นะครับ ก็เพิ่ม selection ไปเรื่อยๆนะครับ ไหนใครตอบซิว่า selection คืออะไร รู้แล้วว่าเส้นปะมันจะทำอะไรล่ะพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย จะทำอะไรครับ selection จะทำอะไร เนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย รู้แล้ว เราลากเส้นอยู่แล้วไอ้เส้นปะเนี่ยที่เรียกว่า selection เนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรครับ ไหนตอบให้ชื่นใจสิ เรียนมาถึงขั้นนี้แล้วตอบให้ชื่นใจสิว่ามันใช้ทำอะไร หรือหนูไม่รู้อ่ะแล้วหนูทำเนี่ยหนูเลือกอ่ะ หนูไม่รู้หรอกหนูก็เลือกตามอาจารย์เลือกนี่แหละ อาจารย์ให้ทำอะไรหนูก็ทำ อ่ะ มันใช้ทำอะไรไอ้ selection เนี่ยเส้นประเนี่ย ฮะ เส้นประใช้ทำอะไรครับ เนี่ยเงียบ ไม่มีการโต้ตอบใดๆเกิดขึ้น อ่ะ ใจเส้นประเนี่ยมันเรียกว่า selection นะครับตอนนี้เราทำ selection ครบแล้ว เราจะทำอะไรกับมัน ตัดอะไร ตัด background แล้ว เราตัด background แล้วไอ้ตัวนี้มันหายไปไหม แสดงว่าเรา เลือก จุดที่เราจะต้องการใช้งาน ถูกไหมครับดังนั้น selection ก็คือการเลือกพื้นที่ในการทำงานของเราที่เราจะทำงานนั่นเองนะครับพอเสร็จจาก quick selection เสร็จแล้วให้คุณไปที่ไหน Refine Edge เก่งมากใครตอบ เก่งมาก Refine Edge นะครับเลือกที่ view เป็นแบบไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ผมเลือกเป็น แบบไหนดี ผมเลือกเป็น on layer ไปแล้วกันนะครับ หรือว่า on black ดีon black ดีกว่าเราจะได้เห็นว่า ไอ้ขอบขาวเนี่ยมันยังอยู่ไหม ไหนลองปรับที่ feature ซิ ถ้าดึง feature เยอะๆมันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับขอบขาวมันจะฟุ้งออกมานะครับ smooth ล่ะ ถ้าเราดัน feature ลงออกปุ๊บแล้วเราปรับที่แค่ smooth ล่ะ ได้ไหมก็มีขอบขาวอยู่ดีนะครับถ้าดึง contrast ล่ะ ลองปรับดูนะครับลองเล่นดูนะครับตัวพวกนี้มันมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ถ้า radius ล่ะ ดูที่ radius ซิ radius เยอะๆจะเป็นไงขอบขาวมันชัดไหมนะครับปรับ feature อีกมี radius มีขอบขาวจะทำยังไงดีนะ ก็เลือกที่ Shift Edge นะครับก็ให้เลือกที่ Shift Edge ตอนแรกมันเป็นศูนย์อยู่เราเห็นขอบขาวเห็นไหมครับถ้าเราลด Shift Edge ลงมา ขอบขาวจะค่อยๆหายไปเห็นไหมตาม feature นะครับ feature ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ ทีนี้ขอบขาวที่มันมีอยู่ก็หายไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราได้ดังนี้แล้วเอ๊ะเหมือนไหลเบี้ยวๆ ได้ตามนี้แล้วนะครับก็เลือกอะไรต่อ จะเอาเป็นในนี้แล้ว เราจะเอาไปในนี้แล้วเราจะทำไง เลือกที่ไหนเอาพุตออกมาเป็นอะไร เก่งมาก เสร็จแล้วกดโอเค ปึ๊บ เราก็ได้ไม่มี background แล้วนะครับไม่มี background แล้ว นะครับแล้วก็ทำการ save ไฟล์ save as นะครับ save as เปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับเลือกที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่คุณต้องการให้มันอยู่นะครับ save ลงไป ทำแบบนี้กับทั้ง3ตัว นะครับ
กดไฟเอ็ด
Open ลายต่อไปจะเป็นกัปตันอเมริกา
แล้วก็กดข้างล่างสุดมันจะเขียนว่าไม่ติดเลือกเป็น new layer
กัปตันอเมริกานะครับทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันเลยก็คือ นะครับใช้ Quick Selection นะครับจำไว้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันซูมได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามองตรงไหนไม่ชัดเนี่ยเราก็มาซูมเอานะครับแล้วก็ใช้ brush size ที่มันเหมาะสมกับงาน
ก็เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าแต่
นี่นะครับทำ selection ไปเรื่อยๆนะครับ พอครบแล้วก็ไปที่ Refine Edge นะครับ Refine Edge เหมือนเดิมนะครับ ปรับ feather ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Shift Edge ลงไป feature เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ นิดเดียวพอ ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่ที่ 0.3 0.2 อะไรประมาณนี้นะครับ Contrast ปรับให้งานมันคมขึ้นอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ดู Radius สิเสร็จแล้วก็ new layer ปั๊บเรียบร้อย แล้วก็ save เหมือนกันนะครับ save ไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่คุณต้องการนะครับทีนี้มาที่เจ้า Man of Steel นะครับ หรือ Superman อันนี้ยากนิดนึง เพราะว่า background มันเป็นแบบนี้ จะยากนิดนึงนะครับ จะยากนิดนึง ยากยังไง ยากตรงนี้แหละ ยากตรงที่ว่าไอ้ตรงรองเท้ามันเนี่ยนะครับ สีมันค่อนข้างใกล้เคียงกันอย่างชัดเจนนะครับ ดูให้ดีนะ ผมทำลูกศรให้ดูก็ได้เห็นไหมครับว่าเนี่ยตรงนี้ที่เราต้องระวังนะครับ เนี่ยที่เราต้องระวังก็คือบริเวณนี้ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยมันตัดกันอย่างชัดเจนอย่างนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะทำให้งานเราเสียก็ตรงนี้แหละนะครับ ก็มาดูลบทิ้งไป คุณจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะ เริ่มจากขาก็ได้นะครับ ก็มาที่ Quick Selection แล้วก็เข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวนะครับ บานงามเลยเห็นไหมแก้ไขยังไง แก้ไขยังไงดีนะครับ แก้ไขยังไง แก้ไขโดยการปรับ brush size ให้เล็กลง 1 และ 2 นะครับ คุณจะมาเลือกลบตรงนี้ก็ได้ หรือคุณกด Alternate ค้างไว้ก็ได้นะครับ กด Alternate ปุ๊บ ก็ค่อยมาปรับเอา ได้ไหมได้ไหมได้ไหมก็พอได้อยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาปรับบวกอีกที ซูมเข้าไปใกล้อีกนะครับ แล้วก็ปรับ brush size ให้เล็กลงอีก อย่างนี้ นะครับพอมันใกล้เคียงเนี่ยมันก็จะดูดเข้าไปเองแบบนี้นะครับ พยายามใช้การซูมเยอะๆนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์กับคุณ ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ได้ส้นเท้ามาหนึ่งข้างแล้ว ที่มันจะพอโอเคได้นะครับ ก็มาดูส้นเท้าอีกหนึ่งข้างนะครับ ผมเริ่มไปที่ผ้าคลุมแล้วครับ เริ่มเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้ว ทีนี้พอได้แล้วก็ปรับ brush size ให้มันใหญ่ขึ้น นะครับให้มันพอกับพื้นที่การทำงานของเราไปใหญ่แล้วทีนี้ เอา แสดงว่ามีพื้นที่สีมันใกล้เคียงกันอยู่เยอะนะครับ ต้องระวังนะ นะครับพยายามใช้การซูมเยอะๆนะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะใช้การซูมบ่อยมาก นะครับใช้การซูมบ่อยมาก เนี่ย นี้
ขอส่งย้อนหลัง
ครับเป็นไหน
พอดีติดธุระครับ
ตามสบายครับ เดี๋ยวตามในวิดีโอแล้วกันนะ แล้วก็จะมาทำที่มือ จะสังเกตนะครับ ถ้าเราใช้ Quick Selection เนี่ย ถ้าเราซูมมาใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้ามันเกินนิดเกินหน่อยเนี่ย มันจะดูดเข้ามาติดกับภาพนะครับ อย่างเช่น ดูนะ เนี่ย ผมทำแบบเนี้ย เห็นไหมว่ามันจะมีเส้นตรงนี้ที่มันไม่ตรงนะครับ พอเราปล่อยปุ๊บ มันจะทำการดูดติดกับภาพนะครับ ปุ๊บ เนี่ย มันจะเรียบร้อยนะครับ รู้สึกคอมพิวเตอร์ผมจะ สั่นคลอนแล้วล่ะ สอนมาตั้งแต่เช้าแล้ว ของผมพอได้แล้วนะครับ ได้แล้วผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ Refine Edge ตึ๊บ มันมีตรงช่วงนี้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเอ๊ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ New Layer ถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยมันยังไม่สวยนะครับ ก็มาใช้ยางลบนะครับ ช่วยก็ได้นะครับ เซฟ เสร็จแล้วก็เซฟเหมือนเดิม เสร็จแล้ว ทีนี้ก็อีกรูปหนึ่งก็คือรูปหอไอเฟล เอ้ยไม่ใช่ หอเอน หอเอนเมืองปรีซ่า รูปนี้ ใช้เหมือนเดิมครับ Quick Selection ไม่จำเป็นต้องเอามาครบนะครับฐานเถินก็ไม่ต้องนะเอาแค่ตัวหอก็พอนะครับ เฮ้ย เครื่องผม ไปละ ผมขออนุญาตใช้เครื่องมืออื่นนะครับ จะได้เร็วกว่านี้เพราะว่า Refine Edge ของผมเนี่ย เหมือนจะมีปัญหาแล้ว Refine Edge เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะได้แบบไม่สวยไม่สวยอ่ะไม่เป็นไรนะครับหอเอ็นเนี่ย เอาแบบนี้ไม่สวยไม่สวยไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ new layer เหมือนเดิม ได้ดังนี้แล้วก็ save as นะครับ เท่านี้นะครับตัดต่อ เมื่อกี้เราสอนเรื่องของการเตรียมไฟล์